สวัสดีแม่ช่างเสริมสวยทุกคนจ้า มาชมวิธีการใช้งานเคราตินขวดขาวกันบ้าง เคราติน OCLAY นะคะ หรือเคราตินเคราตินสูตรนี้เป็นสูตรไม่แสบตาเลยนะคะ
โอเค
แล้วกลิ่นหอมมากๆ เป็นเคราตินที่รองรับได้มากที่สุดเลยคนผมธรรมชาติก็ทำแล้วตรงเทียบงานยืดจากเคราตินเพียวๆ
อยากสด
รวมเคราตินตัวนี้ก็สามารถรองรับสภาพผมของลูกค้าที่อยู่ในเกณฑ์ผมเป็นคลื่นหรือเสียมาด้วยเช่นเดียวกันอ่ะเรามาชมเคราตินตัวนี้นะคะ
ไปถึง กันได้เลย
เมื่อสระเปิดเกล็ดผมครบ 2 รอบแล้วนำลูกค้าขึ้นมานั่งที่และเราก็แบ่งผมทาเคราตินแบบในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย
เก้าอี้
หลักการจำเคราตินของที่ร้านหนูไม่ว่าจะเป็นตัวแสบตาหรือไม่ก็ตาม เวลาลงเคราตินจะต้องลงให้ชุ่มฉ่ำไม่มีการลงจิกน้อยๆไม่เอา
แฉะ
การลงจิกน้อยๆ คือการลดการชี้ฟู เราต้องแยกประโยคคำว่าลดการชี้ฟูและผมยุบตัว และผมตรงให้ออก 3 ประโยคนี้ให้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกันเคราตินลดฟูหรือยุบตัว จะช่วยได้แค่ลดการชี้ฟูมาประมาณสัก 10-20% จากร้อยซึ่งไม่ต่างจากเดิม เคราตินแล้วทำแล้วตรงเทียบเหมือนงานยืดเรียกว่าเคราตินไม่สดนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่สด เวลาลงก็จะลงแบบชุ่มฉ่ำแฉะเคราตินตัวนี้นะคะ เวลาเราลงสามารถแบ่งบางได้และแบ่งหนาได้ แบ่งได้ตามสะดวกที่เราต้องการใครถนัดบางแบ่งบางถนัดหนาแบ่งหนาได้เราลงเคราตินตัวนี้ครบแล้วทั้งศีรษะ
เมื่อเลย
เราจะทิ้งเวลาเอาไว้อยู่ที่ 30 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
นาที
ระหว่างที่ลงให้ดูแม่ลองสังเกตว่าที่ร้านหนูจะลงเคราตินชุ่มฉ่ำไม่มีการลงบางเลยแม้แต่ช่อเราจะทาหวี
เดียว
แล้วดูว่าชุ่มฉ่ำพอไหม หลังจากนั้นเราก็ขมวดผมติดกิ๊บไปเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ฟิล์มใส่หรือถุงที่ผมลูกค้าวางเวลา
เอามาคุมก็ได้
30 นาทีนะคะ หลังจากครบเวลาเราก็จะนำลูกค้าไปล้างออกฟังดีๆนะ
ก่อน
เอาลูกค้าไปล้างออกก่อนบางส่วนก่อนที่เราจะมาไดหนีบ ไม่ใช่พัก 30 แล้วก็ทำการหนีบเลย แล้วก็หนูขออนุญาตขอโทษด้วยนะคะไอช่วงจังหวะการล้างเนี่ย ช่างที่ร้านลืมแจ้งหนูก็เลยไม่ได้ถ่ายตรงนั้นเอาไว้ แต่ว่าช่างเสริมสวยเมื่อครบเวลา 30 แม่เอาไปล้างออก 50% เลย เป่าแห้งมันจะแห้งสนิทแบบในคลิปนี้เลย แห้งแบบมือเราสัมผัสเหมือนลูกค้ามาสระไดหนีบ หลังจากเป่าแห้งเสร็จใส่กันร้อน อาหารผมให้เรียบร้อย แล้วก็เป่าแห้งแบ่งผมหนีบถ้าเราแบ่งผมแล้วหนีบไฟต่ำมันก็จะกลายเป็นผลลัพธ์แบบเคราตินสด
ถ้า
คือทำยังไงก็ไม่ตรง เพราะเคราตินสด เวลาเราหนีบออกให้เคราตินเหลือบ้างบนผมเนาะแล้วเราก็เอาผ้ารวบขึ้นมา
ล้าง
เป่าแห้งได้เริ่มต้นหนีบได้เลยตั้งแต่
เลยค่ะ
110 องศาถึง 230 องศานั่นเอง หลังจากหนีบเสร็จแล้ว เราสามารถให้ลูกค้ากลับบ้านได้เลยแต่เราหนีบให้ตีค่าไฟเป็นงานยืด
ตอน
เพราะเราต้องการให้ตรงเหมือนอะไรคะ ต้องการให้ตรงเหมือนยืดจะต้องใช้ไฟหนีบเป็นไฟงานยืดให้หนีบไฟต่ำยิ่งผมเสียมาก็จะหนีบไฟแค่
เขาจะ
80 100 120 มันเลยไม่ตรงเคราตินของที่ร้านหนู ให้ความตรงเทียบงานยืดต้องใช้ไฟงานยืดในคลิปนี้หนูเอาไปล้างออกให้แล้วนะคะ
ถาวร
ล้างออกตอนเราล้างออกเนี่ยล้างน้ำเปล่าให้สะอาดตัวล็อกเคราตินให้เรียบร้อย
หมักตัว
แล้วล้างออกให้สะอาด แล้วเราก็นำขึ้นมาเป่าแห้ง ผลลัพธ์ก็จะได้ความตรงสวยแบบนี้เลย ย้ำว่าตรงสวยแบบนี้เลยคือ
คำถาม
แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งช่างใช้ของหนูจนชินหนีบเสร็จไม่ล้างได้ไหมคะ ให้ลูกค้ากลับให้ลูกค้ากลับเลยก็ได้เหมือนกันเพราะอะไร
เลยได้ไหม
มันไม่เหนียวไม่ทิ้งความเหนียวบนผมเพราะมันล้างออกไปตั้ง 50% แล้วมาเป่าหนีบเพราะฉะนั้นล้างเลย
จะเนี่ย
ก็เห็นผลลัพธ์เลย ถ้าลูกค้าติดภารกิจด่วนหนีบเสร็จให้ลูกค้ากลับบ้าน ไปล้างเองที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน สนใจ แม่สงสัยตรงไหนสอบถามน้องได้เลยนะ สวัสดีค่ะ